ครับสวัสดีครับผมก็มาเจอผม TheMr.Iseeyou ตอนนี้เราจะมาเปลี่ยนคลาส สี่ฮันกวางกันโอเคไปหา หาใครเจ้ามังกร ฟุบ skill เวลห้า โอเคมาแล้ว รับภารกิจ ยืนยัน ภารกิจหายครับ โอเค รับมาแล้ว รับอีกภารกิจมาด้วย อ่า จากนั้น มันบอกให้เข้าในประตูกาลเวลาโอเคครับ ขอบคุณที่มันบอก โอเค เราจำเป็นต้องออกจากปาร์ตี้นะครับ เราต้องบอกคนในตี้ไปก่อน ออกจากปาร์ตี้
잘들 있게나.
เข้าในประตูกาลเวลาอ้าวประตูหาย มาผิดทางครับอ่า โอเคเปลี่ยนคลาสสี่ ใช่หรือเปล่า ไม่บอก หนึ่งสองสามสี่อันนี้แหละ เยสเคเรามีกองทัพมาช่วยหรือว่าไม่ใช่ฝ่ายเรา เฮ้เฮ้ในที่สุดก็พบ กับเจ้าอีกครั้ง ข้ารอคอยมานานแล้วใช่ไหม อะไรวะ ทำไมถึงกลับมาอีกครั้งเพราะข้าจะจัดการเจ้าไงฮันกวางจะทิ้งไว้ข้างหลังแล้วอะไรวะจากไปได้จริงเหรอ ศิษย์พี่ไม่ดีไม่ไม่ใช่ เจ้ามาโดยสันติภาพ ทำอะไรสักอย่าง ไม่อ่านเลยนะครับเรากดถัดไปเลย เสียเวลา เฮ้ย เฮ้ยมึงตีเลยเหรอ ตีเลยเหรอตีตีโอ้ยแม่งตบห้าร้อย เฮ้ยกูหลบหลีกกูหลบหลีก กูหลบหลีก โอ้มึงตบห้าร้อยสามร้อยสัตว์ จันทายูยูมุน มึงมีความดีห้าหมื่นด้วยเหรอเนี่ย อย่างน้อยมึงก็ตีกูหลบหลีกแล้วนะ กูตบมึงดอกละหกร้อยติดพลังปาน ปานแท้โจมตีทลายเกราะนะครับรวมกัน เรามีกองเชียร์อยู่ด้วย แล้วมันทำลายเมืองกูทำไมเนี่ย ที่ทำไมมันตีผมไม่โดนอ๋อโดนเลย แม่งพูดทีเดียวว่าจะไม่โดน ติดปลานบ่อยๆดีครับ บอสจะได้ตายไวๆ ผมจะได้เปลี่ยนคลาสเสร็จแล้วไปเวลต่อ เนื่องจากบัฟปาร์ตี้เหลืออีกเก้าชั่วโมงสิบแปดนาทียี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ดวินาทีประมาณนั้น ทุยมึงรู้ได้ไงวินาทีเนี่ย ผมเสียดายคุ้มจิตครับ ราคามันสิบหกล้าน เสร็จแล้วนะครับ ภารกิจคลาสสี่ ผมรู้สึกว่าบอสคลาสสี่มันตายไวมาก ตอนนี้ขอไปที่เจ้ามังกร โอเค ยืนยันภารกิจ
오, 드디어 승
เปลี่ยนคลาสสี่สำเร็จแล้วครับ ได้ได้เงินมา ห้าล้าน โอเค เยี่ยมยอด จากนั้นผมก็ออก โอ้โห มีเลือดตั้งพันเก้าแล้วครับ เยอะนะ โอเค สำหรับคลิปนี้มาเปลี่ยนคลาสสี่ผมก็เปลี่ยนสำเร็จเสร็จสิ้นแล้ว ไม่มีอะไรมา ขอจบไว้เพียงแค่ตอนนี้ก็แล้วกันนะครับ